ซินแสเข่ง ผ่าดวงวิกฤตวิเคราะห์เจาะประเด็น ดวงป๋าเทพโพงาม ตลกอาวุโส วัย เจ็ดสิบเอ็ด ปี นักสู้ผู้ไม่ยอมถอย โด่งดังสุดฮอตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คลิประบายความในใจผ่าน YouTube ดังระเบิดชั่วข้ามคืน คิวโชว์ตัวเกือบทุกช่อง ถูกหาว่าหิวแสง กลุ่ม Fake News รุมขย่มยับแต่ขนมเปี๊ยะกลับขายดี จากวันละพันเป็นวันละแสน กลุ่มตลกแตกคอ รุมขย่ม สามกีบถล่มหนัก สอนเด็กรุ่นใหม่ก่อม็อบก่อเหตุ ทำลายสถาบัน กลุ่มนักวิชาการอาจารย์แก่ๆ หัวงอกเอาดีแต่พูด ยุให้เด็กเสียคน สร้างความแตกแยก ป๋าเทพพลิกประวัติศาสตร์ชีวิตกลับโด่งดังชั่วข้ามคืน เพราะความคิดของกูเอง ไม่มีใครจ้าง นายกกูก็ไม่รู้จัก แต่กูว่านายกดีที่สุดแล้ว ซินแสเข่งอาจารย์ชนทัศน์ฤทัยผ่อง ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทย ผ่าดวงวิกฤตวิเคราะห์เจาะลึก ตลกอาวุโส ป๋าเทพโพงาม วัย เจ็ดสิบเอ็ด ปี เกิดที่จังหวัดปราจีนบุรี เติบโตที่จังหวัดนราธิวาส จบการศึกษาแค่ป สี่ที่โรงเรียนบ้านยะบะ อำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส ถึงจะจบแค่ป สี่ แต่มีความคิดดีเสียดทะลุฟ้า ปล่อยคลิประบายความรู้สึก ปัญหาความแตกแยกของคนไทย ทั้งโรคระบาดโควิด ทั้งเศรษฐกิจและปัญหาความขัดแย้ง ล้มสถาบัน ซินแสเข่งได้วิเคราะห์พื้นฐานดวงป๋าเทพว่า มักจะใช้ความคิดของตนเองเป็นที่ตั้งในดวงชะตาเป็นคนดื้อรั้น อยากรู้อยากเห็น ชอบเครียด มักจะคิดอะไรล่วงหน้า อ่านใจคนออก มีความเป็นผู้นำ รักครอบครัว ห่วงใยครอบครัว แต่มักจะเบียดเบียนตนเอง กับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง เอาเรื่องคนอื่นมาคิด ให้ตนเองเดือดเนื้อร้อนใจ ทำอะไรก็มักจะมีคนอิจฉา ริษยาไม่หวังดี สร้างความขัดแย้งทำคุณคนไม่ขึ้น ช่วยเหลือคนอื่นแล้วมีผลร้ายตอบกลับ ในดวงชะตาไม่ใช่เป็นคนล้มเหลว แต่เพราะเดินไม่ถูกทาง แต่ถึงอย่างไรก็มีดวงอุปถัมภ์ที่ได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ และอาชีพทำธุรกิจขายขนมเปี๊ยะ ถือว่าเป็นอาชีพที่ทำแล้วถูกโฉลก ทำแล้วดี ทำแล้วรวย ซินแสเข่งกล่าวเพิ่มเติมว่า ป๋าเทพมักจะชอบใช้ความคิดของตนเองเป็นที่ตั้ง ไม่ยอมคน แต่ถ้าคิดอะไรได้ให้ถอยหลังสักก้าวหนึ่ง ชีวิตจะไปได้ดี และหากต้องการให้ชีวิตประสบความสำเร็จมากกว่านี้ ป๋าเทพควรกลับไปบ้านเกิดบ้าง เป็นครั้งคราว เหมือนชีวิตได้เติมพลัง ได้ชาร์จแบตเตอรี่ ส่งผลให้เกิดพลังให้ชีวิตประสบความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้น บางเรื่องควรปล่อยวางบ้าง อย่าเอาเรื่องคนอื่นมาคิดให้เกิดความวิตกกังวล ในดวงชะตานั้นเป็นคนที่ไม่ยอมคน เหมาะกับการทำงานเป็นนายของตัวเองมากกว่าเป็นลูกจ้างคนอื่น